มาติดตาม อียูแก้เผ็ดสหรัฐ ลับหลังแอบซื้อปุ๋ยและน้ำมันรัสเซีย เผยหมัดเด็ดไบเดนถึงกับหัวทิ่ม จากที่เพจ World Update ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีที่สหรัฐเร่งผลักดันให้บริษัทในประเทศขอซื้อปุ๋ยจากรัสเซียให้มากที่สุด โดยอ้างอิงจากบูมเบิร์ก ทั้งยังระบุถึงกลุ่มประเทศยุโรปด้วยว่ากำลังถูกลอยแพจากมหาอำนาจด้วยสำหรับข้อความที่เพจ World Update ได้เปิดเผยมีเนื้อหาบางส่วนที่สำคัญดังนี้ ในยุโรปนั้นมีชาติราว 10% เท่านั้นที่ผลิตอาหารเพียงพอบริโภคในประเทศที่เหลือมากเกินจึงทำการส่งขายให้กับชาติในยุโรปด้วยกัน ส่วนอีก 90% ซื้ออาหารธัญพืชจากสหรัฐและยูเครนที่เคยเป็นประเทศผู้ผลิตธัญพืชข้าวสาลีที่สำคัญอันดับ 5 ของโลก ความเคยชินที่ชาวยุโรปส่วนใหญ่ไม่ได้ผลิตอาหารเอง แต่นำเข้ามาตลอด ทำให้ภาคการเกษตรอับเฉาไร้การส่งเสริมจากรัฐ ไม่มีใครอยากทำ ส่วนโรงงานผลิตปุ๋ยก็ปิดตัวลงจึงใช้วิธีนำเข้าปุ๋ยจากรัสเซียที่เป็นผู้ส่งออกรายใหญ่อยู่ที่ 40% ของโลก ส่วนธัญพืชนั้นตลาดของรัสเซียคือเอเชีย ตะวันออกกลาง แอฟริกา แต่ไม่ได้ขายให้ยุโรป เพราะยูเครนครองตลาดอยู่แล้ว ขณะนี้มีราว 30 ประเทศ ผู้ผลิตธัญพืชอาหารทั่วโลกก็ประกาศระงับการส่งออกเช่นกัน เพราะสถานการณ์โลกเสี่ยงเกิดสงคราม จึงต้องเก็บไว้ให้พลเมืองของตนเองบริโภค ดังนั้นนับแต่นี้ชาติยุโรป 90% เสี่ยงมากจะถูกลอยแพอาหารจากสหรัฐ ยูเครน รัสเซียแบบตัวใครตัวมัน ล่าสุดวันนี้วันที่ 16 มิถุนายน 2565 ดร.ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดล ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Blockdit ระบุถึงสถานการณ์อาหารและพลังงานในยุโรปว่าความหัวแหลมของผู้นำอเมริกา มีคนขอให้ผมชมรัฐบาลอเมริกาบ้าง ผมก็เลยขอชมวันนี้เสียเลย ว่ารัฐบาลโจไบเดนหัวแหลมมาก หัวแหลมในที่นี้คือเฉียบแหลมนะครับ ไม่ใช่หัวแหลมเหมือนปลายหอกความหัวแหลมของรัฐบาลอเมริกาก็คือการสร้างข้อยกเว้นให้ตัวเองเสมอเมื่อมีการคว่ำบาตรชาติอื่น ขอยกตัวอย่างเช่น อเมริกาประกาศคว่ำบาตรรัสเซีย ห้าม EU ซื้อขายน้ำมันกับรัสเซีย ในระหว่างที่ผู้นำ EU กำลังปวดหัวกับนโยบายของอเมริกานำเรื่องเข้าไปพูดคุยกับคณะรัฐมนตรีของตนเองอย่างคร่ำเครียดทุ่มเถียงกันดุเดือด อเมริกาก็ยังมีการสั่งซื้อน้ำมันจากรัสเซียตามปกติ อย่างไม่รู้ร้อนรู้หนาว แถมเพิ่มปริมาณขึ้นอีกต่างหาก ตอนหลัง EU รู้ทันว่าอเมริกาประกาศคว่ำบาตรรัสเซียในที่ประชุม แต่ ลับหลังตัวเองกับสั่งซื้อน้ำมันจากรัสเซียเพิ่ม EU ก็เอามั่งไม่ต้องประชุมกันให้เครียดอีกแล้วถึงเวลาประชุมกับอเมริกาก็ประกาศจากคว่ำบาตรรัสเซียอย่างขึงขังเหมือนอเมริกาแต่ลับหลังแอบซื้อน้ำมันและก๊าซจากรัสเซียเหมือนเคยบ้างอเมริกาก็รู้จึงก้าวไปอีกขั้นครับกล่าวคือติดต่อขอซื้อปุ๋ยจากรัสเซียเมื่ออเมริกาขอซื้อปุ๋ยจากรัสเซียได้ต่อไป EU ก็จะเปิดหน้าซื้อปุ๋ยและสินค้าอย่างอื่นจากรัสเซียได้เช่นกันเสร็จจากปุ๋ยแล้วอเมริกาน่าจะขอซื้อเครื่องยนต์ไปอวกาศต่อซึ่งรัสเซียก็ได้เลิกขายให้ไปแล้วเพื่อตอบโต้การคว่ำบาตรไปด้วยกลุ่ม EU ที่อยากจะไปอวกาศก็อาจจะขอซื้อจากรัสเซียบ้างสุดท้ายแก๊งอเมริกาและ EU ก็จะได้รู้ตัวว่าประเทศพวกตนนั้นแท้จริงแล้วพึ่งพารัสเซียเพื่อความอยู่รอดตลอดเวลาถ้าผู้นำรัสเซียใช้อารมณ์ในการบริหารจัดการเลิกขายน้ำมันเลิกขายก๊าซให้ทั้ง EU ทั้งอเมริกาประเทศเหล่านี้คงโกลาหลประชาชนคงแย่งอาหารแย่งพลังงานกันโค่นล้มรัฐบาลไปแล้วขอให้ผู้นำอเมริกาหัวแหลมสั่งซื้อสินค้าจากรัสเซียไปอีกเรื่อยๆก็แล้วกันอเมริกาจำเป็นต้องซื้อเพราะไม่มีจะใช้สอยส่วนรัสเซียจำเป็นต้องขายเพื่อให้เงินรูเบิลแข็งค่าขึ้นสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะรับรองว่าสวมใส่สบายระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะสามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียวบนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด2สีด้วยกันก็คือสีน้ำเงินนาวีแล้วก็มีสีเบจนะคะอย่างที่ใส่อยู่นี้โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ไซส์ค่ะมีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL ค่ะปกตินะคะจะขายอยู่ที่439 บาทแต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะเหลือเพียง399 บาทแถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะยังไงก็อย่าลืมกันนะคะมาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ add ไลน์มาได้เลยค่ะที่ @shopsy.store หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข 021146663 ค่ะ